Day in my life day 94 Big Cleaning Day is back แล้วทุกคน แล้วก็เหมือนเดิมเลยก่อนที่จะทำความสะอาดห้องนะคะ จะต้องซักผ้าไว้ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลารอ แล้วเมื่อกี้ตอนก่อนซักผ้าเรามีแปะแผ่นแบบนี้ไว้ด้วย จริงๆ ใครจะทาเลยก็ได้นะ แต่ว่าเราชอบแปะไว้แบบสัก 5 นาทีให้มันเหมือนได้มาสก์หน้าแล้วค่อยทาซ้ำให้มันซึมนะคะ อันนี้จะเป็นตัวนี้นะของเราแลบที่ใช้ มันก็จะมาเป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็มีมอยเจอไรเซอร์อยู่ข้างใน แล้วก็แค่ดึงตัวแผ่นนี้ออกมาใช้มาสก์หน้านะคะ เสร็จแล้วก็แบบสบายมาก แล้วก็ค่อยแต่งหน้ามันจะแบบให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็แต่งหน้าติดทนมากขึ้น พอลงอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะมาล้างจานที่กินไปเมื่อเช้านี้ อันนี้เป็นแก้วใบโบดใบใหม่ขอล้างแบบระวังระวังนิดนึง แล้วก็ต่อด้วยกรอกน้ำสักนิดนะคะ แล้วเราอะเป็นคนที่ขี้เกียจยืนรอตอนกรอกน้ำเฉยๆทุกคน ก็เลยว่าจะมาเช็ดครัวรอ แต่ว่าเราลืมดูว่าเราตั้งค่าน้ำไว้ที่เท่าไหร่ แล้วมันล้นออกมาแบบนี้ทุกคน อยู่ๆก็เพิ่มงานให้ตัวเองเฉยเลย แล้วพอเช็ดเคลียร์ทุกอย่างเสร็จนะคะ ก็กลับมาเช็ดที่ครัวใหม่อีกรอบนึง ตรงผนังตรงนี้เราต้องเช็ดตลอดนะคะ ถ้ารอไว้นี่มันแบบจะเช็ดยากมาก ต่อด้วยมาเคลียร์รองเท้าก่อนที่จะดูดฝุ่นนะคะ จริงๆช่วงนี้เรายุ่งมากขนาดที่แบบแค่จะดูดฝุ่นยังไม่มีเวลาเลย ก็เลยลังเลอยู่ว่าจะหาซื้อน้อง robot ที่เขาดูดฝุ่นเองมาไว้สักตัวดีไหม ใครมีอยู่ป้ายยาได้นะคะ เราคิดว่าถ้ามันมีน่าจะดีกับชีวิต แต่ว่าขอถามคนที่เคยใช้ก่อนเผื่อมันไม่ดียังไงก็บอกได้นะอ๋อแล้วก็คนที่ขอ room tour มาเราอยากจะทำอยู่นะ แต่เหมือนแบบห้องมันไม่ค่อยมีอะไรอะเลยไม่รู้ว่าจะพาทำแบบไหน วันนี้ขอถือเป็น room tour นิดๆประมาณนี้ไปก่อนนะคะ อันนี้ก็ผ้าเสร็จพอดีเดี๋ยวไปตากผ้ากัน แล้วแบบช่วงนี้ฝุ่นเยอะมาก ทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ